โรนัลโดฟันเงินเดือนเกือบ 50 ล้าน คนผมทองเกือบ 40 ล้าน แต่โมซาลาห์ได้แค่ week ละ 4 ล้าน สวัสดีครับพี่น้อง แชมป์จัดไปฮะช็อตเด็ดบอลอังกฤษนัดที่ 23 และนี่อาจเป็นฤดูกาลสุดท้ายที่ลิเวอร์พูลมี 3 ประสานมาเน่เฟอร์มิโนและซาลาห์ อ่ะเริ่มจากทีมที่ช็อกได้ใจฤดูกาลนี้ที่สุดครับคอนเวสต์แฮมฮะเลยครึ่งทางค้อนสีน้ำตาลนี่ฟอร์มอลังการอยู่ที่ 4 เหนือกว่าทั้งอาร์เซนอลสเปอร์แมนยูและเลสเตอร์แต่เจอช็อตเด็ดยุงขาวอันดับ 15 ลีดส์ยูไนเต็ดครับแจ็คแฮร์ริสันปีกซ้ายวัย 25 ใส่ซ้าย 1-0 ชาร์จ 2-1 และแจ็คจัดไปเหมา 3 แฮตทริกแรกในชีวิตลีดส์อันดับ 15 บุกชนะเวสต์แฮมอันดับ 4 3-2 คนที่รู้จริงจะบอกว่าไอ้ถ้วยหูใหญ่แห่งยุโรปแชมเปี้ยนส์ลีกที่ใครๆให้ค่าซะเหลือเกิน จริงๆแล้วการเป็นแชมป์ลีกอังกฤษนี่ยากกว่านะเพราะว่าลีกเนี่ยแข่งกันตั้ง 38 นัดแต่บอลถ้วยพีพลแห่งยุโรปนี่แข่งน้อยกว่าเกือบ 3 เท่าแค่ 13 นัดพิสูจน์ง่ายๆครับสิงห์เยลโล่เชลซีเจ้าป่าแห่งยุโรปเจอฝันร้ายแถวชายหาด โคกตุ้มจัดไปโดยกองหลัง 191 เซนโดยอาดัมเว็บสเตอร์การเป็นแชมป์ลีกคงกลายเป็นแค่ฝันเว่อร์เวอร์ของเชลซีจบเกม 1-1 เชลซีอยู่ที่ 3 เสี่ยงตามจ่าฝูงถึง 15 แต้ม ทีมเดียวเท่านั้นที่มีลุ้นจะแย่งแชมป์เรือดูไบก็คือลิเวอร์พูลครับมีโอกาสลองทีมนะครับว่าถ้าไม่มีซาร่านี่จะยังล่าตาข่ายได้หรือไม่ก่อนจบครึ่งแรก 2 นาทีกองกลางบราซิลฟาบินโญ่ควิด 1-0 นัดนี้หัวดีเหลือเกินออกซ์น็อก 2-0 และช็อตเด็ดน้ำใจสุดสุโกยเฟอร์มีแต่ให้มิโนะประตูที่ 6 แล้วครับของทาคุมินามิโนะตัวรุกญี่ปุ่นนะครับลิเวอร์ฉลองการคุมทีมครบ 350 นัดของเยอร์เกนคล็อป 3-0 ครับ ตามจ่าฝูงแมนซิแค่ 8-11 แต้ม สถิติของคล็อปสวยงามครับ ทุก 10 นัดนี่ทีมจะชนะถึง 6 นัดหรือ 60% โอ้โห เกือบ 7 ปีผ่านไปอย่างรวดเร็วเร็วถึงขนาดฤดูกาลหน้า เราอาจได้เห็นลิเวอร์โฉมใหม่ที่ไม่มีเฟอร์มิโนและซาร่านะฮะ เฟอร์มิโนปีนี้ 31 เหลือสัญญาแค่ 1 ปี มีข่าวว่าบาร์เซโลนาของสเปน สนดึงไปแทนกุลนะฮะ ซึ่งกุลเนี่ยย้ายมาแค่ 5 เดือนเล่นไปแค่ 5 นัด แต่กลับมีปัญหาหัวใจสุดท้ายต้องเลิกเล่นไป ซึ่งมองในแง่ธุรกิจลิเวอร์พูลก็ไม่เลวนะลิเวอร์ซื้อตัวเฟอร์มาจากเยอรมันเมื่อ 7 ปีก่อนค่าตัว 1,500 ล้านนิดๆ วันนี้อาจขายไปได้ครึ่งราคา 700 กว่าล้านสำหรับคนอายุมากกว่า 30 ก็ไม่เลว แต่ที่คนสนใจยิ่งกว่าคือโมซาลาห์ซุปตาร์กองหน้าเบอร์หนึ่งที่ยังไม่มีวี่แววจะต่อสัญญานะครับ ผมขึ้นให้ดูแล้วกันครับ ว่าตอนนี้โมซาลาห์เนี่ยเป็นนักเตะเบอร์หนึ่งของลิเวอร์พูลแต่ในแง่ของรายได้เนี่ยอยู่อันดับที่ 17 ของทั้งลีกนะครับได้เงินประมาณ 200,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ ตีเป็นเงินไทยเน้นๆ ก็ประมาณ 4,240,000 บาท ฝั่งผู้จัดการโมก็พยายามจะขอค่าเหนื่อยเพิ่มจาก 200,000 กว่าปอนด์เป็น 400,000 ถึง 500,000 เท่ากับเควินเดอบรอยเนอร์ของแมนซิแล้วก็โรนัลโดของแมนยูซึ่งมันมี 3 เหตุผลที่แทบจะเป็นไปไม่ได้ครับ 1. ถ้าลิเวอร์พูลยอมให้ซาร่ามากกว่าไม่ต้องถึง 400,000 นะให้มากกว่า 300,000 เนี่ยจะมีนักบอลอีกเกือบครึ่งทีมไม่พอใจอ่ะฟันไดค์ ติอาโก้ เฟอร์มิโน ฟาบินโย เทรนต์ อาร์โน เพราะว่าช่องว่างมันจะกว้างเกิน 2. ตัวเลือกแนวรุกลิเวอร์พูลก็มีไม่น้อยนะซาดิโอ มาเน่ ดิโอโก โชตา ทาคุ มินามิโนะ ดิว็อก โอริกิ ฮาวิ เอเลียต ผมมองว่าโอกาสที่เฟอร์มิโนจะอยู่เนี่ยมีมากกว่าซาร่าซะด้วยซ้ำบางครั้งการขายซาร่าและเอางบสัก 40-50 ล้านปอนด์ไปปั้นดาวรุ่งใหม่ที่ค่าเหนื่อยไม่สูงเกินจนทำให้เกิดความหมั่นไส้ในทีมก็อาจจะเป็น option ที่น่าสนใจ และสุดท้ายครับ เราทุกคนมีอคติครับ อคติเรื่องภาพลักษณ์ชาติและความดัง ดูง่ายๆครับ ปีที่ผ่านมาซาร่ายิงไป 37 ลูกใส่พานไป 11 แอสซิสต์แต่งานประกาศผล 11 นักเตะยอดเยี่ยมทีมในฝันสหพันธ์นักบอลอาชีพ ที่อุตส่าห์ใส่กองหน้าตั้ง 4 คน ไม่มีชื่อซาร่าครับ แต่มีกองหน้ายุโรปถึง 3 คน เลวันดอฟสกี้ โรนัลโด ฮาร์เลน แล้วก็อีกหนึ่งคนจากอเมริกาใต้ก็คือเมสซี่ ถ้าถามผมเนี่ย มันควรเป็นทีมรวมมิตรครับ 4 คนจาก 4 ทวีปดิ แอฟริกาก็โมซาลาห์เป็นปีกขวา เอเชียซนฮึงมินเป็นปีกซ้าย ยุโรปเลวันดอฟสกี้เป็นหน้าเป้า ลีโอเมสซี่จากอเมริกาใต้เป็นตัวปั้นเกม อย่างนี้ถึงแฟร์ครับ ถ้าเราให้ค่าทุกคนเท่ากัน หากเราเรียกตัวเองว่าเราคือประชากรของโลกแทนที่จะแบ่งทวีปแบ่งชาติ เลิกบ้าของนอกไกลตัวให้ค่าใกล้ตัว เจชนานี่ ก็อาจได้ค่าเหนื่อยมากกว่านี้100 เท่าก็เป็นไปได้ ผม เศร้า กับความเน่าเน่า ของบอลที่เรียกว่าเป็นลีกเบอร์หนึ่งของโลก ปลูกอะไรก็ไม่เท่าปลูกดอกไม้ ในหัวใจ พฤหัสนี้ 5:45 ช่อง 36